ไปดูในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีกันบ้าง
ครับ
อีกคดีนึงเนี่ยคุณผู้ชมคะ ปกติเขามีแต่ประเพณีอุ้มพระดำน้ำใช่ไหม
อ่า เป็นเรื่องราวดี
อันนี้อันนี้ดีๆนะคะ อันนี้อุ้มพระ
ๆครับ
พระจริงๆที่เป็นคนเนี่ยที่ไม่ใช่พระเป็นองค์เนี่ยอุ้มพระที่เป็นรูป
อา
คนที่อุ้มเนี่ยเขาบอกเป็นเจ้าหนี้
ครับ
แล้วบอกว่าพระเนี่ยคือลูกหนี้ก็เลยอุ้มพระไปทวงหนี้แล้ววงจรปิดในพื้นที่ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีจับภาพได้ขณะที่คนร้ายบังคับให้ผู้เสียหายเป็นพระสงฆ์อายุ
โอ้โฮ
ยี่สิบหก ปี เปลี่ยนใส่ชุดของฆราวาสนะคะเป็นพระภิกษุ ใส่คือจัดแจงให้พระเนี่ยเปลี่ยนชุดฆราวาสแล้วก็อุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปจากวัดเลยแล้วไปทำร้ายร่างกายเจ็บหนักค่ะญาติของพระรูปนี้ก็มาร้องเรียนกับนักข่าวบอกว่าเนี่ยหลวงพี่ถูกคนร้ายสองคนบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายถึงในวัดเพื่อทวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเงินอะไรแหละไม่รู้ด้วยเป็นเงินกู้ไหมยังไงแล้วก็มีการบังคับให้เปลี่ยนสบงจีวรให้สวมใส่ชุดฆราวาสแล้วก็อุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปจากวัดไปทำร้ายร่างกายก่อนที่หลวงพี่จะถูกปล่อยตัวให้ขึ้นรถแท็กซี่กลับมาบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกันเบื้องต้นหลวงพี่ได้รับบาดเจ็บโหกระดูกใบหน้าข้างซ้ายนี่หักหลายส่วนเลยค่ะกรามซ้ายก็หักจมูกหักเบี้ยวด้วยหัวเข่าก็ถลอกแต่ที่น่าแปลกใจญาติๆตั้งข้อสังเกตบอกว่าพฤติกรรมของพระในวัดที่หลวงพี่บวชอยู่อะหลังเกิดเหตุอะทำไมดูเหมือนว่าพยายามจะให้หลวงพี่สึกเลยนะตอนนี้เลย
ครับ
และทีนี้ก็อยากจะขอภาพวงจรปิดในวัดดูกลับได้รับคำตอบว่าวงจรปิดเสียค่ะ
ว่าหลวงพ่อค่ะแจ้งว่ากล้องเสีย กล้องทางวัดเสียหมดเลย
ไม่เห็น บันทึกอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อยากจะร้องขอความเป็นธรรมในคดีนี้ไงมั้งมองว่าเป็นถูกจัดการไปไหมคนก่อเหตุ
ใช่ค่ะหนูว่ามันร้ายแรงเกินไปอะค่ะแล้วก็ทำเกินกว่าเหตุ เงินมันไม่ได้จำนวนเยอะเลยอะพี่
อ่ะทีนี้นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปดูที่วัดครับในจุดที่หลวงพี่บวชอยู่ก็ไปเจอกับลูกศิษย์วัดก็พาทีมข่าวไปดูกุฏิของหลวงพี่ข้าวของก็ยังอยู่ปกติครับแล้วก็ไปพบหัวพอร์ตหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ในกุฏิครับลูกศิษย์วัดก็เล่าบอกว่าหลวงพี่เนี่ยเป็นหลานชายของลูกศิษย์วัดคนนี้เองนะครับขอมาบวชที่วัดเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ว่ามีพฤติกรรมไม่ค่อยเหมาะสมครับคุณผู้ชมพาเพื่อนมามั่วสุมในวัดแล้วหนักสุดก็คือสิบสองเมษายนที่ผ่านมามีอาการมึนเมาแทบจะเดินไม่ได้ตนทางวัดเนี่ยจะให้สึกแต่ว่าครอบครัวเนี่ยมาเจรจากับเจ้าอาวาสรับปากบอกว่าจะมีการปรับปรุงตัวและรอวันสึกมีกำหนดสึกแล้วนะก็คือหกพฤษภาคมนี้
ค่ะ ก็ไม่นานอีกอีกแป๊บนึง
ไม่นานครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่พระเนี่ยไปกู้เงินมา หนึ่งหมื่น บาทแล้วพอดีเป็นคดีความซึ่งทางวัดเนี่ยก็บอกว่าให้สึกไปเถอะแล้วก็ไปต่อสู้คดีเพราะว่าถ้ามาดำเนินคดีกันภายใต้ผ้าเหลืองเนี่ยก็จะดูไม่เหมาะสมแต่สุดท้ายมาเกิดเหตุก่อนอ่ะ
อืมทีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะในด้านคดีความเองผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีท่านก็สั่งชุดสืบลงพื้นที่ไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดและจากข้อมูลก็คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นนายไหม
ครับ
ในไม้เนี่ยเขาเป็นคนปล่อยเงินกู้อยู่แถวๆย่านปากเกร็ดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาทำงานสักครู่ขณะที่อาการของหลวงพี่ที่บาดเจ็บตอนนี้อยู่ระหว่างการผ่าตัดรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะคาดว่าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยก็จะให้การกับตำรวจได้ชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวต้องรอรักษาตัวให้ให้หายก่อนนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ